สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาเล่นมายากลชุดนึงให้เพื่อนๆได้ดูกันนั่นเองผมจะเล่นกับน้องนะครับผมแน่นอนครับผมใช้ไพ่สำรับเก่านั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะนี่ เป็นสำรับเก่านะครับผมเป็นไพ่กระดาษที่ผมซื้อมาก่อนหน้านู้นเลยนะครับที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับผมที่ว่าผมซื้อมาอันนึงนะครับซื้อสีแดงแต่เขาแถมสีดำมาด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นมายากลพลังจิตนะครับท่านผู้ชมนะแน่นอนนะครับผมก็จะให้เพื่อนๆนะครับผมเลือกไพ่นะครับผมใบไหนก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ผมเลือกไม่ได้เพราะถ้าผมเลือกเพราะว่าผมเลือกใบนี้ผมก็จะเห็นว่ามันเป็นคิงนะครับท่านผู้ชมผมก็จะรอให้น้องอาบน้ำเสร็จเมื่อกี้ผมตัดผมให้น้องไงตัดผมให้น้องชายเสร็จมันก็อาบน้ำอยู่ผมก็จะรอให้มันอาบน้ำเสร็จนะครับแล้วเรามาดูกันเลยครับ
โอเคนะครับผมเลือกไพ่มา1ใบสิครับดูแลวจำไว้เลยผมจะไม่ขอไพ่คืนนะครับดูแลวจำไว้แล้วก็ซ่อนไว้เลยนะครับผมจะทำนายว่าคุณได้เลขอะไรนั่นเองโอเคจำได้แล้วใช่ไหมวางไว้เลยนะครับผมจะทำการทำนายนะครับผมว่าไพ่ที่คุณเลือกเป็นเลขอะไรนะครับผมว่านะ ไพ่ที่คุณเลือกนี่เป็นสีดำใช่ไหมครับแต้มน่าจะสูงกว่า5และ6แล้วก็ไพ่ที่คุณเลือก เป็นโพดำใช่ไหมครับ7โพดำใช่ไหมครับเปิดดูเลยฮะ โอเค
โอเคนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k Diy ด้วยนะครับผมคลิปหน้านะครับจะเป็นมายากลอะไรอย่าลืมมาติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ